สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ย่าน้องมีตังจะ มาหมักซี่โครงหมูเอาไว้ทอด อันนี้เดี๋ยวเราล้าง เอาเกลือล้างซี่โครงหมูออกก่อน ทุกครั้งที่ซื้อซี่โครงหมูมาจากตลาด จะเอามาล้างด้วยเกลือก่อนสัก 2-3 น้ำ เพราะมีความรู้สึกว่ากลิ่นคาวของเขาจะรุนแรง ล้างอีก ล้างจนกว่า เราจะรู้สึกว่ามันสะอาด หรือพูดง่ายๆก็ล้างจนซีดนะคะ เพราะว่า ก็บอกไม่ถูกเนาะมันอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัว มีความรู้สึกว่า ล้างแค่น้ำสองน้ำมัน ไม่พอ อย่างน้อยๆก็ต้อง3น้ำ นี่ค่ะ สีของสี แดงๆของเลือดเขามันก็จะจางลงละ อย่างเงี้ยค่อยมั่นใจนะ ล้างเสร็จแล้วทีนี้ก็ จะเอาไปหมักกัน พอล้างหมูเสร็จแล้ว นี่เราจะใส่รสดี 2 ช้อนชา ใส่น้ำมันหอยกะเอาตามที่เราชอบ ชอบแค่ไหนใส่แค่นั้น น้ำปลานิดนึง เป็นคนติดรสชาติของน้ำปลามากมาย กะปิน้ำปลานี่ชอบชอบ อันนี้จะเป็นกระเทียมค่ะ เราตำแหลกละ ใส่เข้าไป ใส่ซอสปรุงรสไปหน่อยนึง หอมหอม กลิ่นโชยขึ้นจมูกเลยอ่ะ น้ำลายไหล แต่อดใจไว้ก่อน ไม่ใช่เวลานี้ <laughs> เวลานี้เย็นแล้ว ไม่กินข้าวแล้วค่ะ ตอนเย็น เดี๋ยวไปทอดกินตอนเช้า พรุ่งนี้เช้าก็ เปิดเตา ลงกระทะได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาชั่วโมงเร่งด่วน ไม่ต้องมาเสียเวลารอ ขยำให้มันเข้าเนื้อค่ะ ปริมาณเครื่องปรุงก็กะเอาตามที่เราชอบเลยเนาะ แต่ละคนกินรสชาติไม่เหมือนกันอยู่แล้ว บางคนกินเค็ม บางคนกินจืด เราชอบรสไหนเราปรุงรสนั้นเลย ชอบแบบไหน ใส่แบบนั้น อร่อยแน่นอน ไปกินกันเลยจ้า